เนี่ยเห็นปะเห็นไหมแก๊สมาแล้ว
จริงครับ
เนี่ย หม้อจะว่าดำ
ครับ
ใส่มอเตอร์ไซค์ใส่รถยนต์มันแก๊สตัวนี้แหละมันจะไปขับเคลื่อน เมื่อท่านโหลดเดี๋ยวก็น้ำเดือด ทำไม่ยากง่ายๆลงทุนว่าไร อืม เขาเรียกซีนแก๊ส ขับเคลื่อนรถยนต์ใส่มอเตอร์ไซค์ใคร แต่ว่าต้องเป็นพวกน้ำมันเบนซินจังใด เป็นถ่านไม้ไผ่
ครับ
เพราะว่าถ่านไม้ไผ่มันให้ความร้อนสูงถ่านไอ้นะเขาเรียกถ่านไบโอชา
ครับ
ถ่านหุงต้มอะไรได้ได้หมดละ แต่ว่าแก๊สบ่หลายบ่คือไม้ไผ่
อืมไม้ไผ่นี่ให้
ให้แก๊สหลายให้พลังหลาย
ให้แก๊สหลายก็งู
เออใช่อันนี้ก็ปิดฝา เอาพลาสติกเฮ็ดก็ได้ตัวฝามัน
ครับ
เอาความร้อนที่บ่ขึ้นมาฮอดพี่หรอกมันอยู่อยู่แค่นี้